เอาละมาดูกันนะว่าวันนี้คุณนั้นจะทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยเสียเปรียบขนาดไหน แน่นอนว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมนั้นเจอกับตัวเองเลยนะครับผมว่า ไอ้สิ่งพวกนี้เนี่ยแหละเมื่อเราแบบไปโหยหาเมื่อเราแบบไปทำอย่างเงี้ยกับตัวเอง เรานั้นยิ่งจะเจอความไม่แน่นอนนะผมเรานั้นยิ่งจะเจอแบบสิ่งแย่ๆเรานั้นจะยิ่งแบบหลุดวงโคจรออกจากตัวเอง นะผมแน่นอนว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ผมก็อยากจะมาแบ่งปันจริงๆนะผมแล้วก็มาดูกันนะครับว่าคุณเนี่ย เป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่แบบทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ย โหยหาสิ่งนู้นสิ่งนี้อยู่ตลอดหรือผมขอใช้คำง่ายๆเลยก็คือเสพติดสิ่งนู้นสิ่งนี้อยู่ตลอด คุณเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่า แน่นอนว่าวันนี้นะผมก็จะยก4อย่าง4เหตุการณ์นะผมที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของผมเนี่ย แล้วผมก็หวังว่ามันจะเป็นบทเรียนให้กับพวกคุณหลายๆคน นะผมว่า ไอเหตุการณ์พวกนี้ไอสิ่งพวกนี้มันไม่เคยทำอะไรให้เราเนี่ยก้าวหน้าเลยและมีหนำซ้ำนะผมมันจะยิ่งทำให้เราเนี่ย เดินถอยหลังซะเปล่าๆนะผมก็มาเริ่มกันที่อย่างแรก นะผมก็คือ อย่าพยายามให้ใครเข้าใจในสิ่งที่เรา ควรที่จะต้องเข้าใจตัวเราเอง แน่นอนว่าไอ้สิ่งพวกนี้นะผมมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมเองคือตัวผมเนี่ยแต่ก่อนแบบโอ้โหจะชอบให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจความรู้สึกจะชอบให้คนอื่นเนี่ยรับรู้ว่า เราเนี่ยเป็นแบบนี้แล้วเรากำลังจะทำสิ่งนี้เรามีแผนการอย่างนี้ แน่นอนว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้นครับเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนั้นพยายามให้คนอื่นเขาเข้าใจ มันก็เท่ากับว่าตัวคุณเนี่ยไม่กล้าที่จะเข้าใจตัวคุณเองแล้วแน่นอนนะผมถ้าคุณคิดดูดีๆสิ่งไหนก็ตามนะผมที่คุณอยากจะได้มันจริงๆถ้าคุณไม่เข้าใจมันรวมไปถึงถ้าคุณนั้นยังไม่เข้าใจตัวของคุณเองเนี่ยแน่นอนว่าคุณก็จะหลงทางและคุณก็จะไม่มีทางได้สิ่งนั้นเลยนะเว้ยแต่ถ้าคุณนั้นเริ่มพยายามเข้าใจตัวเองแทนที่คุณนะผมจะเอาความพยายามมาใช้กับตัวเองตั้งแต่แรกคุณนั้นดันเอาความพยายามตรงเนี้ย ไปเปลี่ยนมุมมองคนอื่นเพื่อให้เขาเข้าใจคุณแน่นอนว่าถ้อยคำที่ผมพูดไปเนี่ยบางทีมันอาจจะหดหู่ นะผมแต่ผมเชื่อว่าถ้าพวกคุณทุกคนเนี่ยฝึกที่จะเข้าใจตัวเองก่อนที่จะให้คนอื่นมาเข้าใจเราอีกทีเนี่ยแน่นอนว่าอันนี้มันคือเป็นสิ่งดีมากๆและสำหรับตัวผมเองเนี่ย ผมเนี่ยโคตรที่อยากจะแปะบทความเนี้ยไปในหน้าผากของผมเลยก็คือ อย่าเรียกร้องความเข้าใจจากคนอื่นเพราะ มันทำให้เราเนี่ยเสียเวลาจริงแล้วมันทำให้เราเนี่ยโอ้โหไม่เข้าใจอะไรเลยในชีวิตของตัวเราส่วนอย่างที่2นะผมก็คือพยายามอย่าโหยหาความรู้สึกดีๆครับแน่นอนว่าความรู้สึกดีๆเนี่ยหลายคนนะผมอยากจะสัมผัสความรู้สึกนี้ตัวผมก็อยากมีความรู้สึกดีๆ ตัวพวกคุณเองก็อยากมีความรู้สึกดีๆแต่บางครั้งเนี่ยเมื่อเรายิ่งไปโหยหามันมันก็เหมือนว่าเราเนี่ยบอกตัวเองเป็นทางอ้อมแล้วนะว่าชีวิตเราเนี่ยดำรงอยู่ได้เพราะความรู้สึกล้วนๆแน่นอนว่าบางทีนะผมในหนึ่งวันมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีความรู้สึกดีๆเสมอไปถ้าคุณคิดดูดีๆนะผมความรู้สึกดีๆอะไรก็ตามที่คุณนั้นรู้สึกอยู่เนี่ย มันแทบไม่ได้ให้บทเรียนอะไรกับคุณเลยมันแทบไม่ได้จะ ทำให้ตัวคุณเนี่ยปรับปรุงอะไรเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนั้นรู้สึกไม่ดี สมมุติคุณไปทำงาน แน่นอนว่าถ้าคุณนั้นรู้สึกดี รู้สึก enjoy รู้สึกสนุก แน่นอนว่ามันก็ดี มันก็รู้สึกดี แต่ถ้าสมมติคุณไปทำงานแล้วคุณรู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ย ทำไมวันนี้เรารู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่าทำไมเรามาอยู่กับ เพื่อนที่ทำงานทำไมเรารู้สึกแบบนี้ทำไมเราอยู่ที่บ้านทำไมเรารู้สึกแบบนี้ แน่นอนว่า สองสถานการณ์ความเข้าใจต่างกัน และการปรับปรุงเกี่ยวกับตัวคุณเนี่ยมันต่างกัน แล้วคุณคิดดูนะผมถ้าคุณนั้นยิ่งไปโหยหาว่าโอ้โหต้องให้ตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกดีๆตลอด สุดท้ายนะผมคุณก็จะเหมือนได้สารเสพติดชนิดหนึ่งนะผมฉีดเข้าร่างกายตัวเองเป็นที่เรียบร้อย นะผมแน่นอนว่าไอสารตัวนั้นก็คือคุณนั้นจะเสพติดความรู้สึกครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะผมที่คุณนั้นเสพติดความรู้สึกไปเรื่อยๆมันก็เท่ากับว่าคุณเนี่ยก็จะวิ่งวิ่งไล่หามันไปเรื่อยๆจนบางทีนะผมคุณหลุดเส้นทาง คุณหลุดจากตัวตนของคุณ เพราะว่าคุณนั้นไปติดมันมากจนเกินไป แน่นอนว่าถ้าคุณนั้น เริ่มที่จะเข้าใจตรงนี้แล้ว มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะผมที่จะทำให้คุณเนี่ย เริ่มได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ นะผมแน่นอนว่า ความรู้สึก มันก็คือความรู้สึกนะผมมันไม่ใช่ความจริงมันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะได้ทั้งหมดในชีวิต แต่สุดท้ายแล้วนะผมถ้าคุณนั้น เสพติดมันอยู่ ก็ขอให้คุณนั้นค่อยๆถอยออกมาครับ แล้วก็ถามตัวเองแค่ว่า เป้าหมายที่แท้จริงของคุณสิ่งที่คุณอยากจะได้จริงๆมันคือความรู้สึกอันนี้เหรอมันคือความรู้สึกระยะสั้นเหรอ และผมเชื่อเลยว่าพวกคุณทุกคน ก็คงไม่อยากจะได้สิ่งนี้แน่นอนส่วนข้อต่อมานะผมก็คือ อย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร นะผมแน่นอนว่าคือตัวผมเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปหลายต่อหลายคลิปเนี่ยตัวผมเนี่ยคือแบบ โอ้โหไอ้คนคนหนึ่งที่แบบชอบเปลี่ยนบุคลิกไปมาไปเรื่อยไปอยู่กลุ่มเพื่อนคนนี้ก็เป็นอีกบุคลิกนึงไปอยู่ที่ทำงานก็เป็นอีกบุคลิกนึงกลับมาที่บ้านก็เป็นอีกบุคลิกนึงแต่คุณเชื่อไหมบุคลิกเดียวที่ผมไม่เคยแทบจะได้เป็นเลยก็คือเป็นบุคลิกที่แท้จริงของตัวเอง แน่นอนว่ามันอึดอัดนะผมและผมนั้นก็ พยายามทำความเข้าใจเรื่องนี้มานานมากๆและจนสุดท้ายนะผมก็เจอ ไอ้บุคลิกนั้นเนี่ยที่ผมอยากจะเป็นเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าบางทีเนี่ยคุณนั้นต้องลองปล่อยบุคลิกที่มันเป็นคุณจริงๆเนี่ยออกมาสู่โลกภายนอกทีละนิดครับ แล้วก็อย่าไปคาดหวังอะไรจากใครว่าคนอื่นเขาจะมองเรายังไง คนอื่นเขาจะตัดสินเรายังไงแน่นอนว่าถ้าคุณนั้นคิดตามธรรมชาติจริงๆคนอื่นเขาตัดสินเราอยู่แล้วครับต่อให้คุณนั้นจะเปลี่ยนไปเป็น10บุคลิกเลย นะผมแต่สุดท้ายคนที่เขาไม่ชอบคุณคนที่เขาแบบ เห็นหน้าคุณแล้วแบบ หน้าคุณอาจจะเหมือนคนที่แบบเคยสร้างปัญหาให้กับเขาบางทีนะผมคนเราเนี่ยมันเป็นภาพจำ สุดท้ายนะผมคุณไม่สามารถทำให้ใครมาชอบคุณได้คุณไม่สามารถทำให้ใครเนี่ยมาตัดสินในทิศทางที่ดีให้กับคุณได้ นะผมแต่คุณเนี่ย มีอำนาจที่จะตัดสินตัวเองว่าคุณเนี่ยจะทำช่วงเวลาในตอนนี้ให้มันเป็นบุคลิกไหนเป็นบุคลิกที่คุณอยากจะเป็นจริงๆหรือว่าเป็นบุคลิกนู้นบุคลิกนี้ไปเรื่อย อันนี้ก็คือมันขึ้นอยู่กับคุณแหละครับและผมบอกเลยนะครับว่าเวลาที่คุณเป็นบุคลิกอื่นที่ไม่ใช่ตัวคุณเนี่ยแน่นอนว่าคุณก็จะเสียเวลา แล้วคุณก็จะเสียพลังงานมากๆเลยนะครับแต่ถ้าคุณลองสักครั้งหนึ่งเป็นบุคลิกที่แท้จริงของตัวเองคุณเชื่อผมเถอะนะครับว่าโอ้โหคุณแทบจะไม่อยากได้สิ่งไหนต่ออีกต่อไปแล้วนะผมเพราะว่าถ้าคุณเป็นคุณจริงๆเนี่ยมันเหมือนแบบคุณเป็นผีเสื้อเลยนะผมก็คือแบบคุณลอกคราบ คุณแบบออกจากการเป็นดักแด้แล้วคุณโบยบินแล้ว คุณเป็นอิสระแล้วบางทีไอ้คำว่าอิสระเนี่ยมันมาจากการปลดปล่อยตัวเองจริงๆนะครับและไอ้สิ่งที่เรียกว่าปลดปล่อยเนี่ย มันก็คือเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยอนุญาตให้ตัวคุณเองเนี่ยแหละมาเป็นตัวคุณ จริงๆก็คือส่วนข้อต่อมานะผมก็คือ ข้อที่4นะผมก็คือ อย่าพยายามเสียเวลาไปกับสิ่งที่คุณนั้นทำอะไรกับมันไม่ได้ แน่นอนว่าบทเรียนอันนี้เนี่ย มันคอยย้ำเตือนผมอยู่ตลอดเวลานะผมเวลาที่ผมนั้นจะเสียเวลาไปกับเรื่องที่ผมนั้นทำอะไรไม่ได้ผมก็จะเตือนสิ่งนี้กับตัวเองตลอด เพราะว่าผมเนี่ย ตระหนักแล้วนะครับว่าไอ้สิ่งไหนก็ตามที่เราควบคุมมันไม่ได้เลยเนี่ย ยิ่งเราไปพยายามกับมันเนี่ยเราก็ยิ่งเสียทรัพยากรที่เรียกว่าเวลาของเราไปมากขึ้นมากขึ้นทุกที แล้วมีหนำซ้ำนะผมมันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยเหนื่อยเปล่าๆเพราะว่าเราทำอะไรกับมันไม่ได้ตั้งแต่แรกแต่คุณลองคิดดูนะผมถ้าเราเอาความพยายามตรงเนี้ย มาใส่ในสิ่งที่เรานั้นคุมมันได้ควบคุมมันได้คุณคิดว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหนครับ แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่นะผมพยายามที่จะ ให้คนอื่นเขามองเราอย่างนี้พยายามไปควบคุมมุมมองไปควบคุมความคิดของคนอื่น จนสุดท้ายนะผมมันเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยเปล่า แต่ไอ้สิ่งที่เราทำอะไรกับมันได้ตั้งแต่แรกเนี่ยนั่นก็คือแบบเป็นความคิดของเราทัศนคติของเรานิสัยของเราการกระทำของเรา เรานั้นแทบไม่เคยควบคุมเลยเรานั้นแทบจะปล่อยให้ตัวเองเนี่ยไหลไปตามสังคม ไหลไปตามผู้คนจนสุดท้ายนะผมกระแสสังคมกระแสผู้คนเนี่ยเขาพาเราไปในทิศทางไหน เราก็ไปตกกับดัก เส้นทางนั้นเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยเราก็ไปตกกับดักในเป้าหมายชีวิตของคนอื่นเป็นที่เรียบร้อย นะผมแน่นอนว่า ถ้าคุณนั้นลองทุ่มความพยายามมาควบคุมในสิ่งที่คุณควบคุมมันได้จริงๆเนี่ย คุณจะรับรู้เลยนะครับว่าโอ้โหชีวิตของคุณเนี่ยคุณทำอะไรกับมันได้มากมายมหาศาล ชีวิตของคุณเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาเลยนะเว้ยชีวิตของคุณเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอดีตเลยนะเว้ย แต่มันขึ้นอยู่กับคุณนะผมว่าคุณนั้นจะควบคุมในสิ่งที่คุณนั้นควบคุมได้หรือว่าคุณนั้น จะพยายามไปกับสิ่งที่คุณนั้นทำอะไรกับมันไม่ได้ โอเคอันนี้ก็คือเป็น4เหตุการณ์นะผมที่มันเกิดขึ้นกับตัวผม แล้วผมก็โอ้โห เสียเวลากับเรื่องนี้แล้วผมเนี่ยก็แบบโอ้โห ต่อว่าตัวเองมากๆเลยนะผมที่แบบตัวเองเนี่ย ไปทำอะไรกับเรื่องอย่างเงี้ยและสุดท้ายนะผมมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตเลยและมีหนำซ้ำนะผมมันยิ่งทำให้ผมเนี่ยโคตรที่จะเหนื่อยเอาซะเปล่าๆและผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะผมก็จะเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจให้กับพวกคุณแล้วกันว่าไอ้สิ่งพวกเนี้ย มันไม่เคยทำอะไรให้เราเนี่ย เข้าใกล้ตัวตนของเราเลยมันไม่เคยทำอะไรให้เราเนี่ยรู้สึกดีจริงๆเลย มันมีแต่ทำให้เราเนี่ยวิ่งไล่ตามอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เป็นใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ตัวเรา ก็ สำหรับใครนะผมที่ฟังมาถึงตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณจริงๆนะผมส่วนวันนี้นะผมบทเรียนทั้งหมด ที่ผมนั้นเอามาแชร์บอกต่อกันก็มีประมาณนี้ ส่วนวันนี้นะผมต้องขอตัวก่อน ขอบคุณที่ติดตามนะผมขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปพร้อมๆกัน ขอบคุณจริงๆครับ